ว้าว น้องเมตตาลูกสาวอุ้มสิริยากร ภาพล่าสุดยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ สวัสดีครับคำว่ายิ่งโตยิ่งสวยเนี่ยใช้คำนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้องเมตตามาร์ควอร์ดนะครับลูกสาวคนโตของอุ้มสิริยากรภุคเวชนะครับอดีตนางเอกชื่อดังของเมืองไทยที่ตอนนี้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศนะครับโดยล่าสุดนะครับอินสตาแกรมของสาวอุ้มสิริยากรภุคเวชนะครับได้โพสต์ภาพของน้องเมตตาพร้อมกับแคปชั่นว่านะครับสาวน้อยในตาสีน้ำตาลใบหน้าเรียว ซึ่งแฟนคลับหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องเมตตาหน้าตาเหมือนคุณแม่เวอร์ชันลูกครึ่งเลยนะครับสำหรับชีวิตส่วนตัวของอุ้มสิริยากรนะครับปัจจุบันสมรสกับนายคริสโตเฟอร์นะครับมาร์ควอร์ดครูชาวอเมริกันที่พิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันย่านปทุมวันนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับและปัจจุบันนะครับเธอมีลูกสาวถึง สอง คนก็คือเด็กหญิงเมตตามาร์ควอร์ดนะครับเกิดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับและก็มีลูกสาวอีกคนหนึ่งนะชื่อว่าน้องอนิคานะครับรถมาร์ควอร์ดนั่นเอง ชื่อเล่นก็คืออนิคานะครับลูกสาวเนี่ยก็หน้าเหมือนคุณแม่เป๊ะๆเลยแถมยังได้คุณพ่อมาอีกดูน่ารักสมวัยเลยจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมข่าวนี้นะครับก็มาเอาใจคนในช่องหน่อยละกันนะครับสำหรับคนที่วัย สามสิบ อัพขึ้นไปในช่องของเรานะครับเพื่อจะจำนางเอกคนนี้ได้นะครับหลังจากที่แต่งงานไปแล้วนะครับเธอก็ลาวงการบันเทิงไปและก็ไม่มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันแต่เธอก็ยังอัปเดตชีวิตส่วนตัวผ่าน ไอ จี ของเธอนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง